สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคฤหาสน์สาวอุทัยฮุบแสนล้านในหนึ่งปีต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ชมบ้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานรักซินเดอเรลล่าเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับเรื่องราวของร้อยตำรวจตรีหญิงณธันวิทย์ชุมโกมลหรือคุณธัญญาที่พรหมลิขิตบันดาลให้เธอจากสาวอุทัยธานีสู่คุณนายกินเนสหลังปิ๊งรักและได้แต่งงานกับโลเอลแพทริกกินเนสทายาทตระกูลผู้ผลิตเครื่องดื่มชื่อดังปัจจุบันคือผู้สานต่อธุรกิจของครอบครัวซึ่งก่อตั้ง Private Banking ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และผู้ก่อตั้ง Guinness World Record โดยคุณธัญญาเคยได้เปิดใจผ่านทางรายการแฉว่าตัวเองเป็นชาวอุทัยธานีเรียนจบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและรับราชการเป็นพยาบาลตำรวจเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วส่วนเรื่องความรักของเธอกับสามีเริ่มจากตนไปเที่ยวอิตาลีและได้ไปหาเพื่อนที่รู้จักกันซึ่งเพื่อนได้พาไปชมพิพิธภัณฑ์อูฟิซีที่เก็บงานศิลปะล้ำค่าในยุคกลางซึ่งข้างหน้าพิพิธภัณฑ์นั้นมีรูปปั้นเดวิดและด้วยความที่ตนเป็นคนซนๆเสียวๆซ่าจึงพยายามทำท่าเหมือนกำลังจับของของเดวิดให้เพื่อนๆถ่ายรูปให้และจังหวะนั้นเองสามีของตนเห็นตนเป็นครั้งแรกและสามีก็รู้สึกคลิกว่าเคยเจอตนที่ไหนจากนั้นตนกับเพื่อนก็เดินทางไปทานพิซซ่ากันเป็นร้านอาหารท้องถิ่นและเป็นร้านเดียวกันกับที่เขาไปกินแต่ตนไม่รู้หรอกนะว่าเขาแอบสะกดรอยตามมาหรือเปล่าพอกินได้สักพักตนก็เริ่มอิ่มเพราะพิซซ่าถาดใหญ่มากแต่ก็พยายามกินต่อจนหมดกินไปกระแทกตัวไปจะได้กินเยอะๆเขาก็แอบดูพฤติกรรมของตนซึ่งตอนหลังเขาก็มาสารภาพว่าเขาสะกดรอยตามมาหลังจากนั้นเขาก็ส่งเพื่อนให้มาคุยด้วยและหลังจากนั้นเราก็นัดกินข้าวกันและคุยกันเรื่อยมาโดยเขาขอเบอร์ในเมืองไทยด้วยซึ่งขณะที่ตนกำลังนั่งเครื่องกลับจากอิตาลีเขาก็ได้นั่งเครื่องบินส่วนตัวมาดักรอที่เมืองไทยก่อนโทรมาหาขณะเพิ่งลงเครื่องตอนนั้นรู้สึกตกใจมากก่อนที่เขาจะนัดเดทและดูใจกันหนึ่งปีแล้วก็แต่งงานกันในเมืองไทยช่วงนั้นไปไปมามาระหว่างเมืองไทยและสวิตเซอร์แลนด์ส่วนชีวิตครอบครัวก็มีบ้านที่ประเทศฝรั่งเศสเนื้อที่ประมาณ สองแสน ไร่เนื้อที่มากกว่าพัทยา พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าพื้นที่บ้านประมาณหนึ่งร้อยไร่มีสนามกอล์ฟส่วนตัวหากจะดูรอบบ้านก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ชมขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ